สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเย็นนี้นะครับ ช่วงก่อนจะปิดร้านก็มีลูกค้าทางไกลครับผมจากอำเภอผ้าขาวจังหวัดเลยนะครับ เอ่อได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องคูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุน แล้วก็หางสยามคูโบต้า เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รับประกันคุณภาพ สาม ปี ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แอล อี ดี ครับ เปิดสามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับผม แอล อี ดี นะครับ หางก็ รับประกัน สาม ปีเหมือนกันครับ หาง เอ็น ซี นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันเลยครับ นี้รถก็ได้เติมน้ำ น้ำมันเครื่อง เอ่อ น้ำมันดีเซลนะครับ ผงกันสนิมเรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันเลยครับ ขายดีนะครับคูโบต้าแล้วก็หาง เอ็น ซี นะครับ เนี่ยไฟไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เดินเดินหน้าถอยหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ กำเลี้ยวเบรกดึง ดึงเบรก เข้าเกียร์นะครับ ง่ายดีครับ อยู่หน้าร้านก็ลองได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า พื้นที่จำกัดนะครับ ลูกค้าก็เอาชุด ชุดไถนานะครับ คาดโครงผาน นี่นะครับ ลูกค้าก็เอาชุด คาดโครงผานนะครับ อันนี้โครงผาน นี่คาดนะครับ ส่วนใบก็เดี๋ยวเอาขึ้นหลังรถนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถาม หรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปดีๆเข้ามานะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ